HappyKid.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happy Kid วันนี้เรามีของเล่นมารีวิว นั่นก็คือของเล่นฟักไข่ในน้ำ แต่วันนี้นะคะจะไม่ได้เป็นไข่ไดโนเสาร์ธรรมดาเหมือนทุกครั้งนะคะ วันนี้มีไข่อะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ไข่ใบนี้ก็คือไข่ลูกเป็ดค่ะ มาฟักไข่ลูกเป็ดกัน ดูรูปร่างหน้าตากล่องก่อนนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ น่ารัก ออกมาจะเป็นยังไงนะ นี่ค่ะด้านหลัง เดี๋ยวเรามาช่วยกันฟักกันนะคะ แกะดูกันค่ะ เป็นไข่สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงคะน้องๆ สีฟ้าก็คือ blue blue สีฟ้า น่ารักไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่น้ำกันทั้ง3ใบเลยค่ะ วางไว้ก่อน ใบต่อไปนะคะ นี่ก็คือไข่ปลาค่ะ ฟักไข่ออกมาจะกลายเป็นปลานีโม่ <laughs> หรือปลาการ์ตูนนั่นเอง นี่เขาเขียนว่า ให้ใส่ไข่ลงไปในน้ำ 35 องศา 12 ถึง 24 ชั่วโมงจะใบใหญ่ จะตัวใหญ่ขึ้น แล้วต่อไป 24 ถึง 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันนะคะ จะตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก โอ้โห อยากเห็นแล้วสิ มาแกะดูกันค่ะ Growing Pet นี่ค่ะ เป็นไข่สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่า red red สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟัก3ใบนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วมาดูกันว่าจะตัวใหญ่แค่ไหน ส่วนใบนี้นะคะ special มากเลย เพราะมันไซส์ใหญ่มาก ดูสิ เทียบกับใบอื่นๆ ธรรมดาเราจะฟักใบเท่านี้กันใช่ไหมคะ แต่ใบนี้ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลย ดูสิคะเทียบกับมือ ใหญ่มากเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าฟักออกมาจะตัวใหญ่มากเลย อยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนก็เลย เอามาให้น้องๆชมกันค่ะ มาดูกันเลยใบนี้ ใบนี้นะคะ เป็นไข่ไดโนเสาร์ยักษ์ นี่ค่ะ ตัวจะใหญ่มากเลย แกะออกมาแล้ว โอ้โห ใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ ใบนี้เป็นใบสีเขียวนะคะ เขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย green green สีเขียวค่ะ ดูสิคะเมื่อเทียบกับใบอื่น โอ้โห ความแตกต่างต่างกันมากเลยค่ะ และนี่ก็คือน้ำที่เตรียมไว้นะคะ คราวนี้เราลองมาใส่ไข่กันเลย ไข่ใบแรกนะคะ blue สีฟ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบต่อไป red สีแดง ใบต่อไปนะคะ ใบนี้ สีเขียว ไข่ไดโนเสาร์ยักษ์ green สีเขียว โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะใส่ใบนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อไว้เทียบไซส์ เพราะว่าใบนี้ดูไว้นะคะ ว่านีโม่จะออกมาใหญ่กว่าลูกบอลนี้ หรือเล็กกว่าลูกบอลนี้กันเอ่ย รวมถึง เป็ดน้อยด้วยค่ะ ลูกเป็ด ว่าใบจะเท่าไหน ส่วนไดโนเสาร์นะคะ จะใบเท่านี้ เดี๋ยวดูกันว่าไดโนเสาร์จะใหญ่ได้แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวอีก6ชั่วโมงเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไป6ชั่วโมงแล้วค่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห น้องปลานีโม่โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ สีชมพูสวยเชียว ส่วนน้องลูกเป็ดนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ สีเหลืองอ๋อยเลยค่ะ ส่วนพี่ไดโนเสาร์ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะแตกเลยค่ะ แต่ว่าเริ่มลอกออกมาแล้วค่ะ ไข่เริ่มลอกทีละนิดทีละหน่อยแล้ว เดี๋ยว 24 ชั่วโมงเรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ พี่ปลา ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ตัวใหญ่กว่าเดิมมาก แต่คาดว่าจะใหญ่ได้อีกนะคะ ยังแข็งโป๊กอยู่เลย ดูสิคะ ตอนนี้ตัวใหญ่กว่าลูกนี้แล้ว ตัวต่อไปนะคะ น้องเป็ด โอ้ น้องเป็ดเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่าง แต่น้องเป็ดตาไม่ดำเหมือนตัวอื่นๆเลยค่ะ น้องเป็ดยังเล็กกว่าลูกบอลอยู่เลยนะคะ ต่อไปพี่ไดโนเสาร์ออกมาจากไข่แล้วค่ะ ดูสิคะ ดันไข่แตกหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่ไดโนเสาร์น่ารักมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูอีก 24 ชั่วโมงต่อไปนะคะ รวมทั้งหมด 2 วัน 48 ชั่วโมงดูสิคะ ว่าสุดท้ายนี้จะใหญ่ได้เต็มที่แค่ไหนกัน ตอนนี้นะคะ ใหญ่กว่าลูกบอลนี้แล้วค่ะ ประมาณเท่าฝ่ามือค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้พี่ไดโนเสาร์จะใหญ่ได้แค่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่เขาจะได้ขยายได้เต็มที่ เราก็เอาเศษเปลือกไข่นี้ออกก่อนให้หมดเลยค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนน้ำแล้วพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ว่าจะใหญ่กันแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ ครบ 48 ชั่วโมงแล้วค่ะ 2 วันเต็มๆเลยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห น้องปลาของเรากลายเป็นพี่ปลาแล้วค่ะ ทำไมแตกอย่างนี้ล่ะ ตัวใหญ่มากเลย จากปลานีโม่กลายเป็นปลาปักกระเป้าเลยค่ะนี่ ตอนแรกใหญ่กว่าลูกบอลนี้นิดเดียว ตอนนี้ใหญ่กว่ามากเลยค่ะ ดูสิคะเต็มมือเลย กลายเป็นพี่ปลาปักกระเป้าแล้วตัวใหญ่มาก ตัวอ้วนมากเลย ใหญ่เท่ามือเลยค่ะ ดูตัวต่อไปกันนะคะ น้องเป็ด ตอนแรกน้องเป็ดค่ะ เล็กกว่าหน่อยนึง ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วค่ะ หัวโตกว่าตัวอีกนั่น ดูสิ น้องเป็ดนะคะ เด้งได้ดึงๆเลยค่ะ น่ารักดีค่ะ ทำไมข้างล่างมีรูทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ก็มีนะนี่ ต่อไปพี่ไดโนเสาร์จะยักษ์จริงไหม ดูสิคะ โอ้โห ตอนแรกตัวเท่ามือเอง ตอนนี้ตัวใหญ่ทะลักทะล้นเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก มาเทียบกับลูกบอล โอ้โห คนละไซส์เลยค่ะ ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ดูสิ ต้องใช้สองมือจับเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ พี่ไดโนเสาร์ของเรา ดูสิคะ ใหญ่มาก สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะฟักไข่อย่างนี้ก็หาซื้อได้เลยค่ะ ตามตลาดนัดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าก็มีนะคะ มีหลายราคาค่ะ สำหรับวันนี้ Happykid ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย